ลายพาดกลอน ตอนที่ 22 จากบทประพันธ์ของสิงขอน จากนั้นปลั่งรีบเข้าไปเอาหมอนมาให้แล้วพาพนิดาไปยังอีกมุมของกระท่อมซึ่งหันหน้าสู่ทุ่งกว้างมีต้นไผ่สีสกให้เงาร่มพรึ้มเย็นสบาย พนิดานอนหงายอ้าซ่า ไม่ต้องหนีบแข้งขาหรือตะแคงใดๆทั้งที่นอนอยู่ต่อหน้าผู้ชายวัยฉกรรจ์ ปลางก็เลยจ้องตาเป็นมันวับ มองอะไรนักเหรอปลาง คุณพนิดานี่หุ่นสวยที่สุดเลยนะครับฉันกับคุณอ้อใครสวยกว่ากันบอกมาตามตรงนะ ถามพลางจ้องหน้าเขาเขม็ง คุณอ้อนะหุ่นสวยแบบคนสวยทั่วๆไปแต่คุณพนิดาหุ่นเซ็กซี่ครับใครมองต้องมองซ้ำจนเหลียวหลังนี่ขนาดมอง ตอนคุณพนิดาใส่เสื้อผ้าหลวมๆนะครับ แล้วเธออยากเห็นฉันใส่ชุดว่ายน้ำไหมล่ะอยากเห็นสิครับชุดที่นางงามใส่ประกวดใช่ไหมใช่แต่ฉันไม่ได้เอามาด้วยเพราะไม่มีสระจะให้ลองนี่ปลางช่วยนวดต้นขาฉันหน่อยสิไม่รู้มันทำไมตึงแล้วก็ปวดต้นขาซ้ายด้วยได้ครับ เท่านั้นเองหนุ่มใหญ่ก็ขยับเข้าไปใช้สองมือบีบนวดให้ด้วยใจระทึกเพราะกลิ่นสาบสาวอวนเข้าจมูกเนินหนันอวบอัดเห็นชัดใกล้แค่ศอกแค่นั้น อุ๊ยมือหนักจังเจ็บหรือครับเปล่านะสะใจดี พนิดาแหงนหงายใบหน้าหลับตาพริ้มทำราวกับว่าถูกลมไล้ให้เกิดความสุขทั้งที่ถูกบีบเคล้นอย่างรุนแรง หนุ่มใหญ่คึกคักสุดขีดในที่สุดก็ตัดสินใจตะปบเนินอุมาอย่างยั้งใจไม่อยู่อุ๊ยเธอทำอะไรนะปลาง แทนคำตอบปลางรีบโถมตัวลงไปคร่อมร่างเซ็กซี่ละล่ำละลักออกมา ผมขอเถอะครับทนไม่ไหวแล้วโอ๊ยอย่านะปลางเธอเป็นอะไรฉันเป็นอะไร ปลางไม่หยุดมือหูอื้อตาลาย บ่ายจัดของวันนี้ ขณะที่ปิงกำลังนั่งพักผ่อนอยู่ใต้ต้นกระท้อนร้อยปีอันร่มครึ้มซึ่งมีต่างนั่งรอบๆต้นมอยกับชบาลงเรือนเข้ามานั่งกระนาบสองข้างโดยพูดเป็นลงตบไหล่เบาๆไงปิงได้พักผ่อนเต็มที่ซะทีสิ ครับลุงผมงีบไปหลายชั่วโมงเสร็จแล้วลงมานั่งที่เนี่ยเย็นสบายดีที่บ้านกำนันทองเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับพิธีบายสีสู่ขวัญน่ะฮือเรียบร้อยแล้วประเดี๋ยวกำนันจะเลี้ยงนาเนื้อหมูใช้ทำลาบโล่แถมยังล้มวัวอีกตัวแต่เป็นวัวของไอ้ผวนมัน พี่เปียงลุงกำนันบอกให้ไปกินเลี้ยงพี่กุลก็บอกย้ำมาแล้วด้วย ชบาเสริมเสียงทำแม่งทำแม่ง ไปก็ไปสิชบาไปไหมล่ะเรื่องอะไรจะไม่ไปแล้ว ลอยหน้าลอยตาเฉิบเฉิบ มอยรีบเอ่ยข้ามหน้าปิงไปต่อว่าลูกสาวเอ็งเอาไงกันแน่ว่าชบาเดี๋ยวว่าไปเดี๋ยวว่าไม่ไป ใครว่าไม่ไป ก็เมื่อกี้เอ็งบอกเขาว่าไม่ไป ตอนนี้ชบาเปลี่ยนใจแล้วไงจ๊ะพ่อ ข้ารู้นาเองจะไปกันท่านังพิกุลมันใช่ไหมล่ะ กันท่าอะไรที่ไหน ก็กันท่า มอยมองหน้าปิงนิดนึงชบาวันหลังข้ามีเรื่องสำคัญจะพูดก็เอง ก็พูดเสียเวลานี้สิจ๊ะพ่อ ข้าบอกวันหลังก็วันหลังสิเองจะไปไหนก็ไป ไม่ฉันจะฟังพ่อคุยกับพี่ปิง แล้วเองอย่าสอดนะ จะมารับรองเลยจะฟังอย่างเดียวแค่นั้น มอยผู้เป็นพ่อมองหน้าลูกสาวแก่นแก้วเพียงคนเดียวนิดนึงแล้วกลับมาเอ่ยกับปิงเป็นงานเป็นการ เอ็งเจอปลั่งมันหรือยัง ยังเลยครับลุงไม่เจอน่ะดีแล้วมันจ้องจะกัดเองตลอดเวลาไม่แต่ข้ามันยังง้างใส่ด้วย พี่ปลั่งพูดถึงผมว่ายังไงครับหลายเรื่องเรื่องแรก เอ็งติดฝนอยู่ในถ้ำก็เมียพ่อเลี้ยงทองแดงที่ชื่อคุณพนิดาทั้งคืนนะใช่ไหมใช่ครับ2 ต่อ 2ด้วย หา ชบาหลุดปากตาโตแต่ไม่พูดอะไรสองหูเงียบฟังเต็มที่ มอยหันไปมองหน้าลูกสาวแต่ก็ไม่กล้าว่าอะไรเพราะชบาไม่สอดคำพูดใดๆเพียงแต่อุทานออกมาเท่านั้น แล้วเอ็งมีอะไรกับเมียพ่อเลี้ยงใช่ไหม พี่ปลั่งบอกลุง ก็ใช่นะสิไม่มีหรอกสุดแท้แต่ลุงจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามครับเดี๋ยวก่อนเรื่องเชื่อไม่เชื่อไม่ใช่ปัญหาเห็นบอกว่าเมียพ่อเลี้ยงคนนี้เซ็กจัดด้วยไม่ใช่หรือวะครับแต่ผมไม่มีอะไรด้วยไม่จะอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2คืนยันรุ่งก็ตาม ข้าเชื่อเองนะปิงเพราะเองไม่ใช่คนโกหกปลิ้นปล้อนถ้าหากมีอะไรจริงๆแล้วก็ป่านนี้พ่อเลี้ยงต้องเอาเองตายแล้ว ชบาคันปากยุบยิบอยากจะโพล่งอะไรออกมาเป็นที่สดจึงมีสีหน้างองง้ำระคนบิดเบี้ยว ผมก็เคยอยู่2 ต่อ 2กับคุณอ้อลูกสาวพ่อเลี้ยงทองแดงทั้งคืนเหมือนกันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นครับยิ่งคุณพนิดาซึ่งเป็นหญิงต้องห้ามด้วยผมไม่ยุ่งเด็ดขาดครับ แล้วข่าวที่ว่าเองเป็นกามวิปริตสมสู่กับนางลายทองมันล่ะ ปิงถึงกันนิ่งอึ้งทันทีต่อข้อกล่าวหา โอ้ยพี่ปลังอีกใช่ไหมครับที่บอกกับลุงแบบนั้นก็ใช่นะสิจะมีใคร ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมพี่ปลังจองล้างจองผลาญผมถึงขนาดนี้พี่ปลังหลงรักคุณอ้อก็รักไปสิครับทำไมต้องใส่ใครทำลายผมแบบนี้ด้วย นี่หมายความว่าเรื่องทั้งสองเรื่องเนี่ยเป็นฝีมือของไอ้ปลังไหนพูดความจริงออกมาสิ ปิงถอนใจเฮือกใหญ่ครับพี่ปลังลมยาในคืนนั้นแล้วนำคุณมณิดามานอนข้างๆผมสั่งสถานการณ์ทุกอย่างใครก็ว่าผมกกกอดคุณพนิดาพอรุ่งเช้าพ่อเลี้ยงเล่งงานผมแย่เลยทุกคนมองหน้าว่าผมเป็นไอ้กามวิปริตเท่านั้นยังไม่พอพี่ปลังยังใส่ความผมเรื่องสมสู่กับนางลายทองอีกเรื่องนี้ผมทนไม่ได้ข่มเหงผมเกินไปแล้วเรื่องแรกผมยังจะทำลืมๆไปซะเพราะพ่อเลี้ยงเองก็ไม่ค่อยจะติดใจสงสัยเท่าไหร่นักเดี๋ยวก่อนไอ้ปลังมันทำเพื่ออะไรบอกมาให้ชัดๆสิปิง กำจัดผมทีครับให้ออกไปนอกเส้นทางพูดง่ายๆเพื่อให้คุณอ้อเกลียดผมโอ้โห เป็นอย่างนี้นี่เองทำไมมันเลววะแล้วตอนนี้เองจะเอายังไงก็นางลายทองพรุ่งนี้ก็ครบกำหนดที่กำนันยื่นคำขาดแล้วนา พรุ่งนี้เช้าผมก็คงจะพามันเข้าป่าคราวนี้ก็คงไม่พามันมาเห็นหน้าอีกแล้วล่ะครับ พ่อชบาขอพูดหน่อยเหอะเองจะพูดอะไร หญิงสาวหันไปทางชายหนุ่มลายทองมันจับเหยื่อกินเก่งแล้วเหรอพี่ปิง ไม่เห็นมันจับอะไรกินสักอย่างเดียวเอาแล้วมันก็ตายสิ ชบาโพล่งขึ้นเรื่องของมันพี่พามันไปฝึกฝนการล่าเหยื่อเป็นเดือนในเมื่อมันไม่ยอมช่วยเหลือตัวเองก็เป็นเรื่องของมันพี่ถือว่าหมดหน้าที่แล้วล่ะปิงบอกอย่างทำใจได้ ท่อมีหวังตายลูกเดียวตัวเตอเบลเลอร์เบลล่าไม่รู้จักหาอะไรใส่ปากใส่ท้องแล้วล่ะก็ แบบนี้แล้วก็แต่เองตัดสินใจเธอว่าปิงเพราะเองเลี้ยงดูมันมาแต่เล็กแต่น้อยย่อมมีสิทธิ์จะทำอะไรอะไรได้คืนนี้ล่ะเองจะพามันไปปราบเสือดำช่วยชาวบ้านไหม ช่วยครับผมรับปากกับลุงกำนันไว้แล้ว เมื่อเองนำมันไปปล่อยเข้าป่าเองต้องกลับมานะปิงครับผมกลับมาแน่หลายวันเต็มทีแล้วละที่ไม่ได้ช่วยลุงทำงาน นี่มีอยู่เรื่องนึงเมื่อวันวานพ่อเลี้ยงกับคุณอ้อมาส่งไอ้ปลังตอนแรกทั้งสองตั้งใจจะอยู่กินข้าวกับพวกข้าแต่คุณอ้อรีบเปลี่ยนใจกระทันหันข้าน่ะสงสัยอะไรบางอย่างว่า สงสัยอะไรหรือครับก็ข้าพูดต่อหน้าคุณอ้อนะสิเรื่องที่ไอ้ปลังโดนงูฉกที่น่องข้าก็ซักไอ้ปลังว่ามันจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นการนอนคว่ำไม่ใช่นั่งเป่าไฟอย่างที่มันบอกเพราะถ้างูฉกตอนนั่งเป่าไฟก็จะโดนแถวแถวตะโพกพอข้าแย้งแบบเนี้ยคุณออกก็เพศเลย พี่ปลังว่ายังไงเหรอก็โมโหให้ข้านะสิหาว่าหักหน้าบ้างตีปลาหน้าไซบ้างข้าถามเองหน่อยเหอะไอ้ปลังมันใช้ยารมคุณอ้อแล้วทำไม่หนีมิไรใช่มะแต่ยังไม่ทันเข้าได้เข้าเข็มงูเจ้าที่หล่อนองซะก่อน อาจจะเป็นไปได้ครับลุงก็รู้นี่ว่าพี่ปลังท่องเที่ยวมานานมีความรู้เรื่องยารมยาพิษเป็นอย่างดี เฮ้อไอ้ปลังเองจะต้องเจอดีเขาสักวันอธรรมนะไม่มีวันชนะธรรมะได้หรอกข้าคงพูดคุยกับเองเท่านี้แหละว่าปิง ว่าแล้วมอยก็ลุกเดินขึ้นบ้านชบาขยับเข้ามานิดนึงเป็นไงจ๊ะพี่เสื้อกั๊กที่พี่กุลถักให้ใส่หน้าหนาวเนี่ยคงจะอุ่นที่นะ อุ่นแน่ๆเพราะพี่ชอบเดินป่าเวลาพักแรมบนดอยอากาศเย็นจับจิตได้เสื้อกั๊กคงยังชั่วขึ้นชบาถักเป็นไหมล่ะไม่เป็นหรอกถึงถักเป็นก็ไม่ถักบอกเสียงแง่งอนเป็นผู้หญิงมันต้องเย็บปักถักร้อยเป็นบ้างนะอย่างอื่นเป็นถักไหมพรมไม่เป็น ถักดอกสวยๆใส่ผ้าเช็ดหน้าล่ะ ไม่สมัยนี้เขาไม่นิยมหรอกพูดเรื่องอื่นเถอะพูดเรื่องเย็บปักถักร้อยอยู่ได้ชบาไม่ชอบเอาแล้วกันงั้นชอบพูดเรื่องอะไร เมียพ่อเลี้ยงเหมืองแร่ข่าวว่าหุ่นสวยมากไม่ใช่เหรอสวยนะไม่งั้นพ่อเลี้ยงไม่เอาหรอกอายุ20เศษนิดๆเอง ชบาหูเท่าช้างก็ไม่เชื่อว่าไม่ได้แตะเนื้อต้องตัว ไม่เชื่อก็อย่าเชื่อสิพี่ปิงต้องบอกชบามานะว่ามีอะไรกับเมียพ่อเลี้ยง หญิงต้องห้ามพี่ไม่อยากตกนรกและก็ขึ้นต้นงิ้วถ้าจะมีอะไรกันนะพี่หมีครับที่เขาไม่มีลูกผัวไม่ดีกว่าเลยชบาอย่างพี่โกนหรือว่าคุณอ้อใช่ไหมใช่ สาวรุ่นมีสีหน้างองำทันทีค้อนขอบขวับโดยที่ปิงไม่ยอมสนใจและก็ไม่ยอมมองหน้าแม้แต่น้อย ถามจริงๆอะพี่ปิงชอบใครกันแน่ระหว่างสองคนเนี่ย ยังไม่รู้สิต้องดูไปก่อนชบาแนะนำให้เอาไหมว่ามาสิเป็นลูกเขยพ่อเลี้ยงเหมืองแร่ดีกว่ารวยดีมีรถลาใช้ตั้งหลายคันคุณอ้อเธอก็สวยดีด้วย น่าสนเนอะ หรือจะเป็นเขยกำนันก็ได้มีลูกสาวคนเดียวที่นาสาโทมีเป็นร้อยร้อยไร่ชาตินี้ทั้งชาติสบายก็แล้วกัน มีใครที่ไหนอีกที่จะแนะนำว่ามาให้หมดเลยชบาหมดละ บอกห้วนห้วนงั้นพี่จะเดินไปทางเรือนเพาะชำหน่อยงั้นจะมาจะไปอาบน้ำแต่งตัวเดี๋ยวพี่ปิงก็ต้องอาบน้ำแต่งตัวด้วยนะลุงกำนันจะรอ หญิงสาวสั่งเสร็จก็เดินเลี้ยวขึ้นบ้าน ปิงไม่ได้มองตามแม้แต่น้อยคงเดินไปทางเรือนเพาะชำกล้วยไม้ก่อนจะเข้าเขตเรือนเพาะชำปลางปรากฏตัวขึ้นข้างๆนั่นเองเดี๋ยวปิงเขามีเรื่องจะพูดก็เอง ลูกผู้น้องชะงักเท้าสีหน้าท่าทางเป็นปกติเก็บงำความไม่พอใจในเรื่องราวต่างๆไว้ในอกอย่างมิดชิด มีอะไรก็ว่ามาสิครับ พรุ่งนี้เช้าเองจะพานางลายทองไปปล่อยในป่าใช่ไหมครับพี่ปรางจะทำไม พวกเราคณะเก่าจะออกสำรวจแหล่งแร่ด้วยเองช่วยนำทางไปที่แหล่งแร่ด้วยข้าขอร้องเถอะนา พี่ปลังมีส่วนได้ส่วนเสียอะไรบ้างเล่าบอกผมมาตามตรงเถอะครับ ไม่มีมีเพียงข้าอยากอยู่ใกล้คุณอ้อแค่นั้นแหละ คราวนี้พี่กะจะเผด็จศึกเลยใช่ไหมเรื่องของข้าเองไม่เกี่ยวงั้นผมคงไปกับใครไม่ได้หรอกเพราะผมจะต้องพาลายทองเข้าป่าลึกจากนั้นก็ปล่อยให้มันอยู่ที่นั่นซะเลยไม่นำกลับมาอีกหรอกแต่แกจะต้องไปไม่เชื่อคอยดูก็แล้วกันนั่นพ่อเลี้ยงกับคุณอ้อมาแล้วนี่ปิงเองคงไม่ลืมคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับข้านะว่าเองจะต้องไม่ยุ่งกับคุณอ้อและเองจะต้องทำให้คุณอ้อเกลียดเองด้วย ถ้าเป็นเมื่อก่อนปิงจะต้องรับคำทันทีแต่มาถึงวินาทีนี้แล้วเขารู้อะไรอะไรดีขึ้นจึงเฉยเสีย ขณะนั้นปิกอัพคันนั้นแล่นเข้ามาจอดที่ลานบ้าน รัตติบดีลงจากรถซึ่งทำหน้าที่ขับพ่อเลี้ยงลงมาอีกข้างทั้งสองมองมาที่สองหนุ่มและเดินตรงมาทันทีโดยที่มีเสียงเรียกประสานกันมาทั้งพ่อทั้งลูก ปิงกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เมื่อคืนครับรัตติบดีรีบถามอย่างลืมตัวทำไมตอนนั้นแยกไปง่ายๆลายทองแล้วไปไหนเสีย เล่นกับหมาที่ใต้ถุนบ้านโน่นครับตอนนั้นผมคิดว่าทุกคนกลับเหมืองโดยที่ผมไม่ต้องนำทางเพราะทางมาชัดเจนอยู่แล้ว ตกลงพรุ่งนี้ลายทองครบกำหนดที่กำนันยื่นคำขาดแล้วไม่ใช่เหรอครับและเธอจะเอายังไง พรุ่งนี้เช้าผมจะพามันเข้าป่าลึกและก็ทิ้งมันไว้ที่นั่นเลยไม่นำมันกลับมาอีกครับ พ่อเลี้ยงทองแดงรีบสอดงั้นก็เหมาะเลยเธอช่วยนำทางไปหาสายแร่แบบเดิมหน่อยสิเมื่อพบแล้วฉันจะให้เธอเป็นหุ้นส่วนด้วยได้ครับเพราะไหนๆผมก็จะเข้าป่าลึกเส้นทางเดียวกันอยู่แล้วและผมอยากจะให้พ่อเลี้ยงพบแหล่งแร่เสียทีคราวที่ผ่านมาไม่สำเร็จแต่มีข้อแม้ว่าผมจะไม่ขอเป็นหุ้นส่วนอะไรทั้งนั้นอ้าวทำไมล่ะ ทองแดงถามทันควัน แร่คือวัตถุร้อนและก็มีอาถรรพ์ร้ายในตัวใครเกี่ยวพันกับมันมักจะเดือดร้อนทุกรายครับ พูดน่าฟังนี่ อีกอย่างคืนนี้ผมจะต้องนำลายทองออกปราบเสือดำที่มาอาละวาดกินสัตว์เลี้ยงในหมู่บ้านถ้ามันรอดก็ไม่มีอะไรแต่ถ้ามันไม่รอดโดนเสือกัดตายเรื่องนำทางผมก็ต้องพิจารณาใหม่ สองพ่อลูกมองหน้ากันทันที ปลางยืนฟังมานานรีบหันไปทางรัตติบดีเอ่ยเสียงนอบน้อมจ้องมองใบหน้ารัตติบดีด้วยความหลงไหลอย่างลืมตัวคุณอ้อครับผมหายสนิทแล้วผมจะกลับไปทำงานก็ดีนะนี่ฉันจะเข้าป่าอีกครั้งหนึ่งพี่ปลางเตรียมตัวก็แล้วกันฉันขอพูดกับปิงหน่อย พ่อเลี้ยงทองแดงรีบตบไหล่ปลางพาฉันไปพบมอยพ่อของเธอหน่อยสิมีเรื่องจะปรึกษาหารือด้วยได้ครับเชิญพ่อเลี้ยงขึ้นบนบ้าน ปลังจำต้องแยกตัวพาพ่อเลี้ยงขึ้นไปบนบ้านด้วยความเสียดายและไม่ค่อยจะพอใจนักที่เห็นรัตติบดีเข้าไปคุยกับปิง ลายทองไปไหนนะเมื่อกี้ฉันเข้ามาไม่เห็นเลยรัตติบดีเริ่มเอ่ยขึ้น เล่นกับหมาติดถุนเรือนน่นครับปิงชี้มือประกอบด้วย เราเดินไปทางใต้ต้นไผ่สีสุกกันเถอะฉันมีเรื่องจะคุยด้วยหน่อยนึง เขาไม่เอ่ยอะไรเดินไปตามที่หล่อนบอกซึ่งหนุ่มสาวทั้งสองไม่พูดจาอะไรกันกระทั่งเดินมาที่ต้นไผ่สีสุกใหญ่โตร่มครึ้มเบื้องหน้าเป็นทุ่งนาโล่งไปจดตีนดอยซึ่งอยู่ไม่ห่างนัก หญิงสาวกอดอกมองไปทางเชิงดอยแล้วเอ่ยขึ้นเบาๆเรื่องนั้นฉันเล่าให้คุณพ่อฟังหมดแล้วกว่าจะเล่าได้หาเวลาเล็กก็โอกาสแทบแย่ แล้วท่านว่ายังไงบ้าง ก็โมโหสิแต่ท่านประสบการณ์ในชีวิตมากจึงระงับความโกรธไว้ประกอบกับที่เธอบอกว่าให้ใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหาอย่าบุ่มบามท่านเชื่อเธอนะปิงท่านบอกกับฉันว่าอยากให้เธอกลับมาเป็นที่ปรึกษาเหมือนเดิม ฉันก็เลยมาพูดกับเธอนี่ไงเมื่อกี้เธอก็พูดชัดเจนแล้วว่าจะไม่ขอยุ่งเรื่องแร่เพราะเป็นสิ่งที่มีอาถรรพ์ถ้างั้นเป็นเงินหรือค่าจ้างก็ได้สุดแท้แต่เธอจะเรียกร้องเอาตกลงไหมที่จะกลับมาเป็นที่ปรึกษาให้กับเรา ผมขอคิดดูก่อนครับคิดเรื่องไหนถ้าเรื่องเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่อั้น เงินเป็นเรื่องรองลงไปครับเรื่องใหญ่คือผมไม่อยากยุ่งด้วยผมต้องการความสงบไม่ชอบแก่งแช่งยินดีชิงเด่นหน้าไหว้หลังหลอกมนุษย์มันก็เป็นแบบนี้แหละ อีกอย่างหนึ่งครับผมเป็นคนกามวิปริตเกิดแอบดูคุณอ้ออาบน้ำหรือกำลังปลดทุกข์จะทำยังไงนี่พูดบ้าๆขอนขวับพูดตามความเป็นจริงครับจะมาว่าทีหลังไม่ได้ แปลว่าเธอจะเป็นเช่นนี้ตลอดไปไม่แก้นิสัยบ้าๆนี้เลยเหรอ เขาหัวเราะฮือๆสันดอนขุดได้สันดานขุดไม่ได้ไม่ใช่หรือครับอุ๊ยก็หยุดการกระทำเสียหยุดไม่ได้งั้นฉันถามจริงๆฮะมันสนุกตรงไหนที่ทำระยำตามบอลแบบนั้นนะปิง ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ นี่ถ้าคุณพ่อไม่ใช้ให้มาเจรจากับเธอแล้วก็ฉันจะไม่พูดกับเธอเลยคนอะไรนิสัย ก็ผมเป็นคนวิปริตวิถานอยู่แล้วจะให้มีนิสัยดีๆได้ยังไง แปลว่าเธอไม่ตกลงรับงานนี้ใช่ไหม ถ้าทนนิสัยวิปริตวิถานของผมได้ผมก็จะรับงานครับเขาบอกหน้าตาย ใบหน้างามหงุดหงิดงองำฉันจะพูดยังไงดีนะจะบ้าตายให้ได้ เอางี้สิครับคุณอ้อกลับไปถามพ่อเลี้ยงดูว่าทำไมรังเกียจคนกามวิปริตแล้วล่ะก็ผมก็ยินดีที่จะเป็นมือเป็นตีนให้ท่าน หยุดพูดเรื่องนี้ได้แล้ว พูดไปมีแต่อยากยิงคน ปิงซ่อนยิ้มอยู่ในหน้างั้นหรือครับ กระแทกเสียงเข้มจัดสองแก้มแดงด้วยความฉุนเฉียวเมื่อกี้เธอพูดอะไรกับพี่ปลาง พูดเรื่อยเปื่อยครับไม่จริงพี่ปลางบีบบังคับให้เธอนำไปค้นหาแหล่งแร่ใช่ไหม คุณอ้อรู้ได้ยังไงทำไมจะไม่รู้พนิดามาออซอกคุณพ่อให้กลับไปหาแหล่งแร่อีกครั้งหนึ่งคราวนี้เอาให้เจอเลยคุณพ่อจำต้องเพ่นมาหาเธอไงฉันจำต้องถามเธอให้รู้เรื่องด้วยว่าพี่ปลางบีบบังคับให้เธอพาไปหาแหล่งแร่ใช่ไหมครับนั่นปลาย เราจะไปหาที่ไหนแหล่งที่ว่าผมโกขึ้นไม่น่าพูดเราก็วนแถวแถวในป่าสิเพื่อหาทางดูความเคลื่อนไหวของนายสุรินทร์ไปด้วย ท่านมีแผนยังไงบ้างมีเอาไว้พูดพร้อมหน้ากันมีคุณพ่อฉันและก็เธอหนานเมืองกับพูดเป็นผู้ช่วยอีกทีหนึ่งพวกเราพร้อมที่จะทำงาน ขอเพียงให้มีข้อมูลกับอะไรอะไรพร้อมฝันนี้ก่อนที่สำคัญเราอยากได้เธอมาเป็นที่ปรึกษาหาข่าวให้เรา ผมขอคิดดูก่อนครับเขาบอกจริงจังขึ้นมีอะไรในใจบอกมาสิเพื่อฉันจะได้ช่วยแก้ไขให้ เรื่องแรกก็ลายทองครับผมอยากนำมันไปปล่อยป่าเสียทีจะได้หมดห่วงถึงเธอปล่อยมันก็ไม่ไปไม่ใช่เหรอแต่พรุ่งนี้ครบกำหนดที่กำนันทองให้เวลาแล้วล่ะครับเธอหนักใจเรื่องนี้มากที่สุดใช่ไหมครับแล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งอะไร ผมมีมนทินถูกกล่าวหาว่าเป็นชู้กับเมียพ่อเลี้ยงและก็สมสู่กับเสือด้วย รติบดีถอนใจเบาๆเบือนหน้าไปทางอื่นแล้วก็เอ่ยเบาๆเช่นกันว่าก็มันเป็นความจริงหรือเปล่าจริงครับหล่อนหันขวับทันทีปิงผมอยู่ใกล้แค่นี้เองท่อที่แท้เธอก็ช่วยจริงๆฉันเกลียดเธอรติบดีวิ่งผมกระจายไปทางเรือนใหญ่ทันที ร่างร่างหนึ่งโผล่มาจากดงกล้วยใกล้ๆนั่นเองเอ่ยพร้อมกับรอยยิ้มที่พอใจยิ่งขอบใจว่าปิงแบบนี้สิถึงจะคบกันได้ พี่ปรางต้องการแค่นี้ใช่ไหมใช่ขอเพียงคุณอ้อเกลียดเองแค่นั้นเรื่องอื่นข้าจัดการเองข้าจะต้องได้ครองกายครองใจคุณอ้อให้ได้ฮ่าฮ่าปลางหัวเราะอย่างผู้ชนะ ผมไปละ พรุ่งนี้เราพบกันที่เหมืองไอ้น้องแก้ว